ยังอยู่ที่เรื่องเงินค่ะ แต่ว่าเป็นเงินที่รบกวนจิตใจของคุณครูหลายท่านก็คือเรื่องหนี้สินนั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ มีการลงนามความร่วมมือกับสถาบันการเงิน และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 13 หน่วยงานเร่งแก้ไขปัญหานี้นะคะ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการแก้ปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ โดยกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับ 13 หน่วยงาน อย่างเช่นกระทรวงการคลัง กระทรวงยุติธรรม ธนาคารแห่งประเทศไทย กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัด และธนาคารต่างๆ ค่ะ ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดนะคะโดยท่านรัฐมนตรีก็ระบุว่าปัญหาหนี้สินครูเนี่ยเป็นปัญหาที่นายกรัฐมนตรีห่วงใยเป็นอย่างมากค่ะ สอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุขของทางกระทรวงศึกษาธิการ เพราะการที่นักเรียนจะมีความสุขได้ต้องลดภาระครูนะคะ โดยเฉพาะปัญหาหนี้สินนี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันทำให้สำเร็จ ให้คุณครูนั้นมีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ จะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องของปัญหาการเงินนำไปสู่การจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพให้แก่นักเรียนค่ะ
หากคุณครูและบุคลากรทางการศึกษา นะครับ ยังมีความทุกข์กับเรื่องหนี้สิน นะครับ ก็คง ไม่มีความสุขนะครับ ที่จะมาทำงานในเรื่องการศึกษาในการที่จะส่งเสริมให้เด็ก และเยาวชนของเรานะครับ เป็น คนดีเป็นคนเก่ง นะครับได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับ ให้ความสำคัญในนี้บุคลากรต่างๆนะครับ มีความขอบคุณ แล้วก็ชื่นชม ทั้ง 13 หน่วยงานของท่านนะครับ ที่เรามาร่วมกันในการทำงานในวันนี้ ผมก็หวังว่าในการที่เราลงอยู่วันนี้แล้วนะครับ คงจะมีการขับเคลื่อน ในการแก้ไขปัญหาหนี้สินของครูและผู้การศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม และก็นำความสุข ความสบายใจนะครับ มาสู่ครูและบุคลากรทางการศึกษา
โดยการดำเนินโครงการแก้ปัญหาหนี้สินให้ภาคีเครือข่ายพิจารณาปรับปรุงกำหนดหลักเกณฑ์การช่วยเหลือค่ะอย่างเช่นหักเงินเดือนเพื่อชำระหนี้เงินกู้แล้วจะต้องมีเงินเดือนคงเหลือสุทธิไม่น้อยกว่า30%ต่อเดือนนะคะมีการลดอัตราดอกเบี้ยให้น้อยลงการขยายงวดผ่อนชำระและมีการพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้เรื่องของวินัยทางการเงินและการบริหารจัดการหนี้ด้วยนะคะโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะในฐานะประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่าที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะทั้งจัดทำสถานีแก้หนี้ครูและเปิดให้ลงทะเบียนแก้หนี้ผ่านออนไลน์เพื่อรับฟังปัญหานำไปสู่การแก้ไขที่ยั่งยืนค่ะ
ก็จะขอว่าดอกเบี้ยไม่เกิน 4.75 นะครับเพื่อ จะทำให้คุณครูได้มีดอกเบี้ยที่ต่ำแล้วก็สามารถ ชำระดอกเบี้ยกับเงินต้นได้นะครับ ประเด็นหลักๆอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของความให้ความรู้ความตระหนักถึงการบริหารการจัดการนะครับเรื่องเงินมันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ครูหมดหนี้ทั้งหมดแต่ทำยังไงให้ครูมีหนี้แล้วสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่าง มีความสุขอยู่ได้อย่างไม่ลำบากนะครับแล้วก็หนี้ก็เป็นเรื่องของการผ่อนชำระตามสัญญานะครับ
กระทรวงศึกษาธิการเชื่อมั่นนะคะว่าจากความร่วมมือของสถาบันการเงินต่างๆจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินครูได้ตรงจุดช่วยแบ่งเบาภาระครูให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีในระยะยาวนะคะซึ่งขณะนี้สถาบันการเงินทยอยปรับลดดอกเบี้ยลงค่ะถ้าหากว่าคุณครูนั้นมีจิตใจเข้มแข็งมีวินัยเชื่อว่าจะจัดการปัญหาหนี้สินของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับ